ช่วงแรงบันดาลใจทำดี การทำความดีสามารถทำได้หลายรูปแบบครับ ในช่วงแรงบันดาลใจทำดีวันนี้ เราก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนสังคมแห่งการทำดี อย่างกรุงศรีออโต้ที่มีส่วนช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องครับ
ทำดีแบบกรุงศรีออโต้ เราแบ่งออกเป็น2ส่วนสำคัญก็คือว่าในส่วนของลูกค้า เรามีการให้สินเชื่อแบบรับผิดชอบโดยเน้นเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้กับลูกค้าทางด้านสังคมกรุงศรีออโต้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยการที่จัดตั้งโครงการ Smart Finance เราให้การศึกษาในเรื่องของการดูแลเงินส่วนบุคคล กับชุมชนนะฮะแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถบริหารเงินในส่วนของครัวเรือนนะครับหรือธุรกิจรายย่อยของเขาได้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถให้บริการไป มากกว่า 1,500 คนทั่วประเทศ แล้วก็ที่ดีมากกว่านั้นก็คือเขาสามารถถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนที่เขารู้จักต่อไปได้อีกนะฮะสำหรับด้านการศึกษาทางกรุงศรีออโต้ก็ได้จัดสร้างห้องสมุดกรุงศรีออโต้ที่ผ่านมา 6 แห่งทั่วประเทศ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นกรุงศรีออโต้ก็ยังมีโครงการจิตอาสากรุงศรีออโต้ดีโดนใจนะครับเรามีทั้งพนักงานและก็พันธมิตรกว่า 4,000 คนทั่วประเทศเข้าไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยหรือว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นโรงเรียนที่โดนน้ำท่วมหรือวัดที่ถูกน้ำท่วมก็สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกๆท่านสมทบโครงการสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของหลวงตามหาบัวซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ณ สำนักสงฆ์สวนแสงธรรมนะครับก็ขอเชิญชวน ทุกๆท่านมาร่วมกับพวกเราที่จะทำดีในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ